Oh, yeah. Dancing slowly in the moonlight, beneath the stars that lit up your eyes. The sweet scent of your skin filled up my lungs with ecstasy. We were so young, maybe 20 something. We were living in a fantasy. I knew right from the start you were the other half of my heart. Ooh, half of my heart. Oh. I could spend every single day.
เมื่อคืนก็คือป๊าเขาเกิดอาการแบบเหมือนแน่นหน้าอกอะหายใจไม่ได้แล้วก็ปวดหัวมาก ตอนนั้นวีก็กำลังนั่งไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วป๊าก็โทรเข้ามาก็เลยว่า เอ๊ะทำไมถึงโทรเข้ามา เขาก็รู้ว่าเราไลฟ์สดอะไรเงี้ย ก็เลยไปรับ เขาก็บอกว่าเรียกรถฉุกเฉินให้หน่อย ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเป็นเรื่องแบบที่เขาทนไม่ได้แหละ เพราะจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ยอมไปหาหมอเท่าไหร่นะคะ อย่างเมื่อวานตั้งแต่เช้าเขาพูดมาแล้วว่าเขาแบบวันนี้ดูแบบไม่ค่อยสบายเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่าไปหาหมอกันปาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมไปจนกลางคืนเนี่ย ก็เลยรีบโทรเรียกรถฉุกเฉินญี่ปุ่นนะคือเบอร์119โทรไปปุ๊บก็มีคนรับทันทีแล้วก็บอกแจ้งว่าเกิดอะไรแล้วก็ที่อยู่เขาแล้วประมาณแบบแป๊บเดียวมากๆไม่ถึง10นาทีเจ้าหน้าที่ก็มาเลยค่ะ3คนก็มา ขึ้นไปช่วยแบบว่าหามกันลงมาจากข้างบนเพราะว่าตอนนั้นป้าป๋าคือแบบเดินเองไม่ได้แล้วแบบ รู้สึกเหมือนเขารู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ คูรุชิ รู้สึกเหมือนเขาแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็พาไปขึ้นรถพยาบาลแล้ววีก็นั่งไปด้วย ก็ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ในเมืองโคนันข้างๆที่เราเคยไปที่นี่นะคะเป็นโรงพยาบาลที่เราเคยไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปประจำเขาก็ให้ป้าป๋าเข้าไปเราก็นั่งรออยู่ข้างนอก แล้วสักพักก็มี พยาบาลก็มาแจ้งว่าCT สแกนดูแล้วว่าในสมองไม่ได้มีเลือดออกไม่มีอะไร คือ อาการทางร่างกายอ่ะก็ไม่มีอะไรที่แบบผิดปกติ เขาก็เลยให้กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะไม่ได้นอนค้างอะไรก็มีให้กินยาให้อะไรค่ะแล้วก็เลยแบบ กลับมาสักพักหนึ่งจากอาการเกร็งๆตัวสั่นอะไรก็หายแล้วก็กลับบ้านได้อ่ะ คือตามความคิดของมีว่าถ้า ในสมองหรือว่าในอะไรมันไม่มีตัวการที่ผิดปกติ เหมือนกับว่าป้าป๋าก็เป็นคนที่ไปหาหมอแบบตรวจเช็คมาตลอดเลยนะคะ ตลอดเลย ไม่เคยเจอความผิดปกติทางร่างกายเลยอะ นั่นแสดงว่าไม่แน่ว่าอันนี้อาจจะเป็นอาการแบบเหมือนเขาพานิคหรือเปล่า เพราะจากที่ไปอ่านค้นหาข้อมูลมารู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงอะค่ะ คือพอดีวันนี้ตอน 11 โมงมีนัดกับหมอจิตแพทย์ประจำของเรานะคะ เราก็จะได้ไปคุยเขาฟังในเรื่องนี้ด้วยว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นอะไรอย่างอื่นนอกจากซึมเศร้าไหม แล้ว ถ้ามันเป็นต้องทำยังไงกินยาอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่อีกเราก็จะไปหาหมอ แบบโรงพยาบาลทั่วไปเพื่อตรวจหาอีกว่ามันเกิดจากหัวใจหรือว่าอะไรอีกไหม เพราะว่า อาการมันค่อนข้างคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทางร่างกายหรือว่าเป็นทางอื่น วันนี้ก็เลยว่าคุยกันว่างั้นวันนี้เราไปหาจิตแพทย์ประจำของเราก่อน แล้วเราค่อยว่ากันว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่อะไรกันอีกยังไงอะค่ะ คือตอนนั่งอยู่บนรถพยาบาลก็คิดว่า มันจะเกิดอะไรมันก็คงต้องเกิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม คือก็ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจนะ เพียงแค่คิดว่าถ้ามันเกิดอะไรอย่างนี้เราต้องทำยังไง 1 2 3 เหมือนคิดวางแผนในหัวไว้อะค่ะ ถ้าอย่างนี้ต้องทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขอแค่ว่าอย่าให้มันเป็นอะไรที่ร้ายแรงก็พอค่ะ พอได้กลับบ้านก็โอเคสบายใจขึ้นมา แต่เราก็มานั่งคิดในต่อไปว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกต้องทำยังไง ก็เดี๋ยวเราจะต้องบอกวิธีการเรียกรถพยาบาลให้เด็กๆรู้ไว้นะว่าสมมติว่าแบบเกิดมาม่าแบบอยู่ดีล้มไป ไม่หายใจไม่อะไรอย่างเงี้ยหนูต้องทำยังไงหนูจะต้องโทรไปที่เบอร์ไหนแล้วพูดว่าอะไรยังไงบ้างจากประสบการณ์ที่เราแบบ ได้เรียกรถพยาบาลมาแล้วก็พอจะเข้าใจขั้นตอนต่างๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องมาบอกให้ทุกคนรู้ไว้เลยเพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรกับใครยังไงจะได้ช่วยกันได้ทันนะคะแล้วเราเพิ่งจะมาแบบคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราไม่เคยคุยหรือบอกเด็กๆไว้เลยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราได้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ยังมีในเรื่องของประกันต่างๆด้วยว่าถ้าถึงตอนแบบนี้เราต้องเอาประกันอะไรมาใช้เราต้องติดต่อไปไหนยังไงอย่างนี้เราควรจะต้องแบบ ทำเป็นเหมือนเป็นคู่มือของบ้านไว้เลยแฟ้มไว้เลยว่าถ้าหนูมีอะไรนะมาเอาเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการเตรียมการเหมือนกับจริงๆแล้วล่ะพอเรายิ่งอายุมากขึ้นน่ะมันยิ่งมีอีเวนต์ต่างๆในชีวิตเข้ามาเยอะ ก็ยิ่งทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็คิดว่า ต้องทำยังไงนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่ไม่สบายพ่อขาหักหรืออะไรต่างๆเอาจริงๆฟังดูมันเหมือนหนักนะคะในชีวิตในช่วงเนี้ยแบบอุ๊ยอะไรคนนู้นคนนี้ก็ป่วยนั่นนั่นลูกก็ไม่สบายอีกอะไรเงี้ย แต่ในความคิดของบีคือมันก็คือเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำให้เราต้องแบบมานั่งทุกข์หรืออะไรเลยแค่ว่าเราก็โอเคแก้ไขกันไปในจุดนั้นไม่สบายตรงนี้ไปหาหมอกินยาหายก็คือเท่านั้นค่ะ ก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเราก็ยังสามารถที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆได้เหมือนเดิม จากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาก็ทำให้เราค่อยๆเข้าใจธรรมชาติของการแบบเกิดแก่เจ็บตายมากขึ้น คือสมัยก่อนอะตอนเราอายุน้อยๆเราไม่รู้หรอกว่าแบบ แก่คืออะไรเจ็บป่วยคืออะไรอะ พอเรายังไม่เห็นแต่พอเราเริ่มเห็นว่าแบบพ่อแม่เราอายุมากขึ้นเห็นความเปลี่ยนแปลงเราก็ถึงมาเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยแหละมันก็คือที่เขาพูดอะเนาะ การแก่ และการเจ็บป่วยก็เริ่มเห็นชัดเลยนะคะหลังจากที่แม่ป่วยก็รู้เลยว่าอ๋อเนี่ยแหละ มันคือความเจ็บป่วยและมันยิ่งตอกย้ำให้เราว่าเรายิ่งต้องเตรียมตัวสำหรับตัวเองนะคะ ถ้าเราอายุมากขึ้นเราเกิดป่วยเป็นอะไรขึ้นมาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมี เงินในการรักษา และถ้าเป็นไปได้เราต้องเตรียมไว้ให้พอสำหรับตัวเองเพราะนี่คือแบบสิ่งที่สำคัญเลยเช่นว่าเราอาจจะต้องมีประกันชีวิตในด้านต่างๆอะไรเพื่อรองรับตรงนี้ค่ะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราไม่รู้หรอกมันจะเกิดไม่เกิดอะไร คือสิ่งที่คิดมาพักหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของการวางแผนการเงินเวลาที่เราเกษียณหรือเวลาที่เราเจ็บป่วย อย่างที่บีก็พยายามทำอยู่ในตอนนี้ก็คือแบบ ทำบ้านเช่าหรือลงทุนให้มันมีเงินงอกเงยขึ้นมา เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเงินที่เราเก็บไว้อะสมมติเราไม่ทำเลยมันก็อยู่แค่นั้นค่ะแล้วมันก็จะใช้หมดไป คือเราต้องเตรียมตัวเกษียณไว้แล้วอะ คือบียังคิดเลยว่าบีอะเตรียมตัวช้าไปมากเลยอะนี่มัน40แล้วอะทำไมเราไม่คิดตั้งแต่30อะ คือเราคิดเผื่อลูกๆว่า ถ้าเขาโตไปทำงานอะแค่เขาจะเลี้ยงตัวเองอะ หรือว่าถ้ามีครอบครัวแล้วเลี้ยงครอบครัวเขาก็ น่าจะเหนื่อยแล้วอะเงินในตอนนี้ยิ่งแบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้ดีนะคะ สมมติไปทำงานเงี้ยอาจจะแบบเดือนชนเดือนถ้าเราเกิดไม่สบายหรือเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว ลูกๆต้องมาจ่ายเงินในส่วนที่เราแบบไม่สบายหรือมันคือถือว่าเป็นเรื่องหนัก ก็เลยว่าเราอาจจะต้องเตรียมตัวในส่วนเนี้ยทั้งของเราและของป้าป่าไว้ให้พร้อมค่ะเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับชีวิตของลูกๆอะไรอย่างนี้นะเราก็ต้องเรียกว่าเตรียมตัวเกษียณแล้วก็เตรียมรักษาตัวเอง ให้พร้อมตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะคือด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ จะต้องแบบมีรายจ่ายทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นในเรื่องของการรักษาต่างๆด้วยแล้วก็โอเคป้าป่าไปทำงานไม่ได้รายได้ส่วนนี้คือ พูดตรงๆว่าหายไปเยอะ ก็ยิ่งทำให้เราอ่ะต้องยิ่งหาทางที่จะ ทำยังไงให้มีรายได้เข้ามา ใช้จ่ายได้ตามปกติ ก็ว่าแล้วก็ขายของเลยนะ <laughs> มีอะไรก็สั่งได้เลยนะคะคือไม่ต้องกังวลว่าตอนนี้มีหลายเรื่องมากจะวุ่นวายจะทำงานไม่ได้จะอะไรไม่ค่ะสั่งมาได้เลยนะคะคือ ก็ยังต้องทำงานต่อไปอ่ะแต่งานมีอย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นแล้วก็ทำอยู่บ้านไงค่ะเลยสามารถจัดสรรเวลาได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าจะตอบช้ามากเพราะว่ามันต้องไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะกว่าจะมาตอบข้อความอีกทีนึงมันก็อาจจะแบบตอนเย็นหรือตอนเช้าไปเลยแต่ก็สั่งมาได้ตลอดเลยค่ะของต่างๆ คือ ตอนนี้ก็คือพยายามทำงานทุกทางที่ทำได้ค่ะเพื่อให้แบบว่าดูแลได้ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับกำลังใจคือทุกครั้งที่มีเรื่องอะไรก็ตามก็จะมีกำลังใจของทุกๆคนส่งมาอยู่เสมอทำให้เราแบบ รู้ว่าเราเป็นคนที่โชคดีมากเลยแล้วเราก็สามารถที่จะผ่านในเรื่องต่างๆมาได้ก็ด้วยกำลังใจของทุกคนด้วยส่วนหนึ่งค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Oh.
วันนี้มีนัดไปหาหมอจิตแพทย์นะคะได้ไปถามเขาเรื่องของแพนิคด้วย
Dancing slowly in the moonlight, beneath the stars that lit up your eyes. The sweet scent of your skin.
ได้ยามาเพิ่มนะคะเรื่องเกี่ยวกับแพนิคด้วย ก็รอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง
Maybe 20 something. We were living in a
ดีนะก็หายแล้วนะไม่มีไข้ละแข็งแรง ป้าป่าก็โอเคได้ยามาใหม่พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวมีออกไปทำงานทำการต่อ เริ่มจากธุระ ATM 7 ก่อนเลยค่ะ แล้วก็มาธุระไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะวันๆอันนี้คือซื้อซองไปส่งเอกสารนะคะ เอาจริงๆค่าส่งแพงนะคะเนี่ยแต่ก่อนอะ360 เยนค่ะอันนี้430 เยนราคาขึ้นคือมันจะมีอีกแบบหนึ่งอันนี้คือแบบว่าไม่ต้องเซ็นรับก็ได้วางไว้หน้าบ้านก็ได้ แต่มีอีกแบบหนึ่งสีแดงตอนนี้600 เยนค่ะต้องเซ็นรับคือแบบสำหรับเอกสารสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อน510 เยน อุ้ยแพงทุกอย่างจริงๆ นี่บ้านที่เขาสร้างใหม่อะหลังบ้านเราเสร็จละ เป็นแบบชั้นเดียว จริงๆชอบบ้านแบบนี้นะชั้นเดียวแค่นี้พอไม่ต้องดูแลยาก เล็กๆ
You make me wanna be something more.
บ้านโล่งได้ประมาณวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ เละอีกแล้วอ่ะต้องมาเคลียร์ของ ยังไม่เสร็จนะคะกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ตอบข้อความใครเลยรอสักครู่นะคะ อันนี้ก็เป็นลังค่ะลังใหญ่ใช้แต่ลังใหญ่นะคะสั่งมาแล้วเดี๋ยวเอามาแพ็คของต่อที่พักแพ็คของไปไม่ใช่แหละลังหมด คุณครูฝากอะไรมาให้ลีนาหรือเปล่ากันบ้านนี้นะ มีแค่นี้เหรอของลีนาล่ะ ลีนากันบ้านหนูมาแล้วลูกคุณครูฝากมาแล้ว นั่งทำกันบ้านได้แล้วลูก เต็มเลย
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ คาเมรา กล้อง แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ได้ด้วยนะคะじゃあね。
You make me wanna be something more. You make me wanna be something. You are the other half of, other half of, the other half of my heart. Wanna be something. Wanna be something. You make me wanna be something. Yeah, you make me wanna be something more.